หรือคุณชายพุทธิพัฒน์จากละครชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ปัจจุบันเป็นนักศึกษาชั้นตรีปีที่หนึ่งคณะบริหารธุรกิจค่ะ
อ่าโอ้ยทำตัวไม่ถูกเลยล่ะมีก่อนอื่นครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับมหาวิทยาลัยรังสิตครับผมที่ให้โอกาสผมแล้วก็ทุกๆคนนะครับเยาวชนรุ่นใหม่ทุกๆคนครับ
เชิญมาทางไหนนี้ครับ ทำตัวไม่ถูกแล้ว มาละทางนี้เลยนะครับ ไม่ดีใครดี
วัดราชบุรีแดงนะครับ ที่หลายคนอยากเล่าประสบการณ์ชีวิต อยากรู้ว่าการใช้ชีวิตที่นี่จะเป็นยังไงนั้น มีพี่ชายอยู่คนหนึ่งครับ เป็นพี่ชายของน้องๆผมคิดว่าน้องๆรู้จักคนนี้ครับ คนที่เขาพลาด
ให้เธอเป็นวันเวลา ที่ผ่านเข้ามาในใจช้าช้าๆไม่มีวันที่จะเลือนหายไป ให้เธอเป็นดังแสงที่ส่องถึงใจ แม้ทางจะไกลแต่ไม่มืดมน
สวัสดีครับชาว You Channel ทุกท่านครับดีใจดีใจครับแล้วก็ตื่นเต้นเพราะว่าจริงๆแล้ววันนี้ทุกคนแบบว่าดูเยอะมากแล้วก็แบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมดเลยครับอ่าเมื่อก่อนตอนเด็กๆครับผมมีความฝันว่าผมอ่านหนังสือ Rich Dad Poor Dad เล่มหนึ่งครับแล้วก็มีความฝันว่าผมอยากจะทำธุรกิจไม่ไม่ยากครับคือก็เราเราเป็นคนมีพี่ครับพี่ที่ดูแลเราอยู่แล้วก็คอยให้เขาแบบว่าคอยดูแลว่าเราดูแลกับอาจารย์ว่าว่าเวลาเรียนเป็นยังไงอะไรยังไงครับตอนตอนนี้ก็มีในเรื่องของคุณชายวรรณพีเนาะที่ยังไม่จบเป็นเป็นน้องของผมเองในพระจุฑาเทพครับก็อยากให้ติดตามชมกันแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับคือรักสุดฤทธิ์ครับที่ปลายปีนี้ได้ดูแน่นอนก็อาจจะฝากนะครับติดตามผลงานไปเรื่อยๆนะแล้วก็คอยคอยแบบว่ารักน้อยๆก็ได้ครับแต่ว่าขอให้รักนานๆครับผม
ขยับเข้ามาได้ไหม ขยับมาใกล้กัน